สวัสดีค่ะ อยู่กับสาวโบสายลุยนะคะ เรามาตามต่อ EP 3 นะคะทุกคน นี่ ดูบ่าวนนท์กับสาวนนท์เราลงทุนมากเลยนะ ตอนนี้รถดึงแล้ว อู้ โอ้โห สิขึ้นบ่น้อพี่น้องเอ้ย โอ้โห นัวสงสารรถมากเลยอ่ะ โอ้โห ดูนะ คนขุดก็ขุดค่ะ คนขุดก็ขุด คนให้กำลังใจก็ให้นะ โอ้โห โอ้ ใกล้แล้วค่ะ ใกล้แล้วทุกคน ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว ใกล้แล้วนะคะ ใกล้แล้วค่ะ ใกล้แล้วค่ะ โอ้โห ชอบ อ้าว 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 อันรถเกี่ยวนี่ เขาหอกสามคนกับบ่เห็น อุ้ย ข่อยละก็เงือดนะพี่น้องเอ้ย เออ รถกะสิน้ำมันกะสิเบิดแล้วนะคะ รถที่ติดรถไถเสี่ยนกน่ะ โอ้โห น้ำมันเราก็จะหมดแล้วนะคะ ซูมให้ดูนะคะทุกคน เนื่องจากว่ามันอันนี้นะคะ เอาเลย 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 ดูสาวนนท์กับบ่าวนนท์ของเรายอมสละเที่ยวดินนะ มาเอารถขึ้นนะ เกิดดูน้อง เออ เออ โอ้ ดึงกระชากนะทุกคน หันหน้ามานี่ หันหน้ามานี่ นั่นแหละ เออ โอ้โห สุดยอดค่ะ มาลุ้นนะคะ ลุ้นกันไปด้วยกันนะคะ ลุ้นไปด้วยกันนะคะ FC โอ้โห ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว รถเกี่ยวก็เหมือนจะติดนะคะ เปลี่ยนมุมก่อนนะคะ รถเกี่ยวติดนี่ โอ้โห ไม่มีอะไรลากเลย ดูค่ะ โอ้โห ยากมากเลยนะ สาวนุ่นติด เอามาเอาสาวนุ่นขึ้นหน่อย สาวนุ่นติด <laughs> สาวนุ่นติดกันทุกคน <laughs> ดูนะแปลรถเกี่ยวอีกว่ะ เอาโซ่ เอาแต่โซ่นะดูสภาพนะคะทุกคน <laughs> ดูสภาพนะ แน่ร้าน
อนุเดินกลับ
เอาโซ่นะคะเซนิกไปเอาโซ่มาอีกนะคะตอนนี้ก็ รถเกี่ยวของเราเดินไปไหน
เดิน
ดูนะ ดู เอาไว้ในช่อง ทิ้งเที่ยวประมาณ20กว่าเที่ยวนะคะเมื่อมาเอาคลิปหนึ่งคลิป
เรียนเสร็จแล้ว
<laughs> เอาอะไรไม่มีนนเอาไป ดูนะคะ ดูนะคะมาแย่งนมหลานน่ะทุกคน แย่งนมหลานน่ะนิสัยไม่ดีเลย ไหนข้อมือ
ลงคลิปว่าจะลดความอ้วนนะคะทุกคน
นี่เหรอคะข้อมือ
ให้เขาลงก่อนเลยคลิปนี้
โอ้โห
คลิปข้อมือนี้
เอา
อ๋อ
ก็นี่ไงข้อมือนี่ไงทุกคนข้อมือเละอิ่มอิ่มอยู่ไปไหน
ข้อมือนี้เพิ่งไปถอยมานะคะ
สันก็ไม่รู้นะคะว่ามันเป็นทองนะเนื่องจากว่ามันไม่ระบุว่ากล่องอะไร
หิวนะคะหิว
สันก็เลย
ด้วยความทุ่มเทกับเงิน20,000นะคะ โฟกัสที่กางเกง
ที่จะบอกว่าดินมันเข้า
กางเกงเนี้ย ซื้อมาใส่แล้วหลวมที่เขาไปพอเอฟมาแล้วมันหลวมอ่ะตอนนี้แบบ
โอ้โห
อันนี้ไซส์อะไรคะไซส์อะไร
L ไปค่ะเดี๋ยวเราไปหาอะไรมาให้ช่างโอ้ให้ช่างบอกว่าให้เสียกินก่อนนะคะเนื่องจากว่า หมดแรงกันค่ะ
ขอตั้งไฟ มีพอแบงมาพอแบงมาเลย
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวเราไปซื้อของมาให้ช่างก่อนนะคะ งานนี้รวมรถไถนะคะ ดูนะคะมาเพิ่มอีก1คันนะทุกคน มา พอยอดจัดเต็มค่ะมาช่วยนะคะ น้ำไหม เอาน้ำไหม พี่นก เอาน้ำไหม ดูนะขมักเขม้นอยู่ เจ้าของนาคำสโนเอลแล้วค่ะ <laughs> ดูนะคะ เรามาดูระบบจัดการของเขานะ ไม่รู้เขาจะทำกันยังไงค่ะ นี่ออยเส้นตายายนี่ เบียร์นี่ เส้นยังไง มาแม่ละเจ้าเป็นเจ้าของน่ะ เอาเพิ่นอยากเบอร์อีกเนาะ ไปไม่ได้ไม่ให้กินป่ะเอาให้ได้เด้อ เออ <laughs> เจ้าของนาศูนย์ค่ะพี่น้อง ดูนะ เบียร์กระป๋อง กับน้ำ <laughs> สี่กระป๋อง ไม่พอบ่ ดูค่ะ ระบบจัดการ แบบ โอ้โด <laughs> ตกพรุเลย บออันนี้มันติดจ้ะดันตูดไม่ได้ เริ่มระบบแล้วนะ เราจะมาดูกันค่ะทุกคนข้าวฟ่างอย่าไปไหน พร้อมแล้วนะคะ ไปไปบีบแต่แล้วนะ ไปแล้วค่ะรถเกี่ยวดึงแล้ว ดึงแล้วค่ะ ข้างหน้าดึง ข้างหน้าดึงนะคะ กระชาก โอ้งานนี้ไม่ขึ้นก็ว่ายังไงแล้ว โอ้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 ดูข้างหน้าแบบ โอ้โห สุดมันค่ะทุกคนมันเอาขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้วแล้วโอ้โอ้โอ้ดูค่ะดูโอ้โอ้แนกหลบแนกหลบโอ้โห สุดยอดค่ะ สุดยอด โอ้โหโอ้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 เกียร์เป็นอะไร <laughs> อ้าว เป็นอะไร รถเกี่ยวเป็นอะไร รถเกี่ยวมีปัญหาแล้วค่ะ เฟืองแตกว่าเป็นอะไร รถเกี่ยวมีปัญหาค่ะ โอ้ ไม่เป็นอะไรค่ะ รถเกี่ยวไม่เป็นอะไรรู้สึกตื่นเต้นนะ เรามาดูรถข้างหน้าค่ะ โอ้โห ตอนเย็นรถข้อผ่านเส้นนี้ค่อนข้างเยอะนะคะ มอเตอร์ไซค์ก็ไปดูนานะคะ ดูนะคะ รถไถ2คันนี้แบบ แรงจัดค่ะ แรงจัดนะคะ แรงจัดนะ โอ้โห ดูต้นยูคานะ1 2 3ต้น หักหมดค่ะ หักหมดเลยนะ โอ้สุดยอดค่ะ สุดยอด งานนี้รวมพล คนหัวกะทิจริงๆนะ รถปิกอัพมาข้างหน้า ดูค่ะ งานนี้พ่อยอดของเรา ตอนแรกว่าจะไม่ลงช่วยนะ อดบ่ได้ค่ะพี่น้อง อดไม่ได้นะ <laughs> ดูนะช่างนกกำลังขุดนะ ดิน เดี๋ยว <laughs> จี้ด่าเกิน แกนั่นแหละติดก่อน เอารถไถมาปั่น ติด ไปเอารถพี่นกมาช่วย รถพี่นกยังไม่ได้ดึงอะไรเขาเลยติดข้างคันนา
วิ่งไปติดเฉยๆ
วิ่งไปติดเฉยๆ พอวิ่งไปติดเฉยๆไปเอารถหมู่บ้านมา รถหมู่บ้านมาดึงรถพี่โชติเสร็จ ก็เอารถพี่โชติ2คันมาดึงรถพี่นก ติดไปติดมาติดอะไรอะไร ไม่ใช่มัน50หลุมละบ่ อันนี้จะเสร็จจ้ะ จะปั่นเสร็จแล้ว ก็เลยว่าปั่นรอบนี้จะเสร็จก็เลยจะขึ้น ตกหลุมโผล่อยู่เลย จบเด้อจบเด้อจบจบ จบ ดูค่ะ ให้ดูนะ ไป โอ้โห โอ้โห ดึงนะ ดึง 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 โอ้โห ดูข้างหน้าค่ะ มัน โอ้ ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว โอ้ <laughs> ฮ่า นั่น เอา แกะ ไอ้แกกินไป แกะ แกกินไป แกะไป แกะไป วู้ เนาะ ดูนะ
ช้างเถอะเนาะ
<laughs> อยากกินช้างก็ไม่บอก โอ้ ดูนะคะ ดูสภาพรถเสียนกนะคะ โอ้โห ไป
แม่มาหมองกินมือ นี่ดู เออก็พี่แม่หมองเจ็บรถไหม
จ้า อ้าวอ้าว
แม่ตายาย โอ้ยพลอยเด้อได้ปลักมันดัดยรถบานเฮ้ยพลอยเด้อก็ไว้แน่จำเปียเด้อแน่จำ
<laughs> จ้าจ้า <laughs> เรามาดูฝั่งนี้นะคะทุกคน จ้า ดูช้าง อันนู้นก็ช้าง อันนี้ก็ช้าง อันนี้ก็ช้าง อันนี้ก็ช้างจ้า จ้า ขึ้นแล้วนะ ก็เราต้องทำทางให้เขานะ กรีดทำทางให้เขานะ ดูค่ะ ทำไมไม่เอาโซ่ออก เราจะพาไปดูสภาพรถนะ เสียนก โอ้โห ดูนะ โอ้โห ต้องไปล้างค่ะ ไปล้างที่ประจำของเราเหมือนเดิมนะ คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ค่ะ กด Subscribe อยากให้ดูหลุมมากเลย หลุมอย่างใหญ่นะ คือซูมไปไม่ได้นะ คนอยู่ใกล้ก็น่าจะเห็นนะ หนูช่องสาวนนท์ดำซิ่งกับพี่นนท์รถดำซิ่งนะ นี่ก็ขึ้นแล้วพี่น้องขึ้นแล้วนะคะ EP 3นะขึ้นแล้วนะคะพี่น้อง คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะ กด Subscribe ช่องสาวโบสายลุยเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ